สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้แอดสิมาตามแนวทางของแม่ป้อมฝันแม่นโค้งสุดท้ายกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คืองวดที่ผ่านมา แม่ป้อมเพิ่นว่าเฮ็ดจังได๋ศูนย์ก็มา เฮ็ดจังได๋ศูนย์ก็มา งวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นมาจับคู่ให้ก็คือ 05 06 แต่เพิ่นก็ได้อยู่พี่น้อง 06 เพิ่นกลับหัวเอา เพิ่นปีนเอา เพิ่นก็ได้อยู่ เลขออก 67 บ่เนาะ เอาโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 15 แล้ว มื้ออื่นก็ 16 ที่แม่ป้อมให้ตะตองวดคือเลขให้ชุดเดียวหางเดียวได้อพี่น้อง อันนี้คือตะตองวด ตองวดนี่แม่ป้อมให้คือ 948 เพิ่นก็มาตัด มาตัด มาตัด มาซอยให้ก็คือ 8494 พี่น้อง 8494 อันนี้คือให้ตะตองวดได้อพี่น้อง เพิ่นฝันได้ตะตองวด เอาไปรับไปชม ไปเบิ่ง ไปฟังความฝันของเพิ่นนำกัน ไปทางใดเนาะ เสียงดังแน่เด้อพี่น้องเด้อ เฮียนมัน บ้านเพิ่น เฮียนเพิ่นติดถนน
ย้อนบอกนะ
อ่ะ แม่หวัดดีครับผม หวัดดีครับ
แม่หวัดดีค่ะ
สิมาตามมาซ้ำโค้งสุดท้ายกัน ทาง FC
เป็นจังไดแม่เฮามาย้ำอีกบ่
ฝันได้บ่
ฝันอยู่
ฝันอยู่ แต่ว่าฝันว่าเพิ่นนั่นเอาซองอั่งเปา อันผู้คนจีนเอาให้น่ะนะ
เออ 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 ซองอั่งเปา
เขาฝากมาให้เจ้าว่าซั่น
ค่ะ
โหลดมาไขเบิ่งโหลดมีเงิน 1,000 เลยค่ะ
เอา
มันสิบ่ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์ ถือว่าศูนย์อีกบ่ติ
เออ
ศูนย์
ก็เลยซื้อ 1001 มาไขเบิ่งในซองอั่งเปาแล้ว โอ้ย เขาเจ้าฝากมาให้เจ้าแม่ว่าซั่น
ค่ะ
เอาผู้ใดล่ะว่าซั่น
ค่ะ
อันมีคนฝากมาให้เจ้าว่าซั่น แล้วมาไขเบิ่งแล้วมีเงิน 1,000 เนี่ยค่ะ
ผู้เอามาให้ผู้หญิงผู้ชายล่ะ
ก็ว่าเลขสิบ่มีศูนย์บ่
ฝันยามใดเป็นแต่ศูนย์เนาะ
เป็นแต่ศูนย์
บอกว่าสิมีหยังก็มีอันนั้นเนาะแม่ป้อมเนาะ เจ้าแม่
เนาะ ฝันว่ามีศูนย์ ศูนย์มาแทงงวดที่แล้วเนาะ
เพราะว่า 1,000 นี่มันก็ต้องมีศูนย์เนาะ
มีศูนย์
มาไขออกเบิ่งแล้วมีเงินไปพันใบหนึ่ง
แม่นเลขสิเข้า คือแม่น
จักก็ว่าคือเลขสิเข้าเนาะ
คือแม่นเพิ่นสิให้ตัวใหม่อยู่บ่ แม่เฮาคือว่าอยากได้กองบุญ ก็มาบอกเป็นตนเป็นตัวพุ่นนี่ล่ะว่า 948 เนาะ
นี่แล้ว เออ อันตอนนั้นเนาะ
984
ตอนงวดนั่นคือแม่นสามตัว
ก็
แต่ว่ามันมาฝันอีกเนี่ย ฝันว่าคนเอาซองอั่งเปามาให้ คือคนจีนน่ะเขาแจกน่ะ
ค่ะ
มาแจกรถอัน เอา เพิ่นฝากมาให้เจ้าว่าซั่น มาไขเบิ่งหั่นล่ะ ไขเบิ่งแล้วมีเงิน 1,000
ค่ะ
บ่แม่นสิได้แล้วบ่บาดนี้เนาะ
บ่ว่าคือเลขเข้า
แต่ว่า
คันบ่เข้าก็สิซื้ออัน 0110 แล้วล่ะ กับ 00 <laughs> พันนั่นเด้อล่ะ
คันเลขแม่เฮาอัน984
อืม
948 บ่เข้าก็ต้องเป็น 0110แม่นบ่
จะบังอันนี้จะบังอันนี้
เออ
อืม
กับ00แม่นบ่
เพราะว่าศูนย์นี่ ยันคนมันไม่ศูนย์บ่ฝันมาได้ 1,000 อะนะเพิ่นไขซองมา
เจ้าอันนี้เท่าไหร่พี่
เอาเงินมาให้1,000ก็เป็นผู้หญิงซ้ำ
ให้ อืม แต่บางคือสิเป็นเลขเข้า
เจ้านี่เท่าไหร่
เลขเข้าบ่ฮะ
เลขเข้าเพิ่นเราเอาเงินมาให้จังซี่นะ
โอ้
ก็อีหลี
ฝันได้แต่เท่านั้นติบ่ได้ฝันว่า
แม่น
เขาไปแห้งอีหลี
ได้ของได้หยังอีกหรอกแม่นบ่
บ่
แมน
ฝันได้แต่เงิน
เขาเอาไว้อยู่นี่กาวมาใส่แม่นเขาเอากาวติด
ฝันว่าแต่เขาซองมาให้ เงินน่ะใส่ซองขาว เอาเพิ่นฝากมาให้ซองอั่งเปาว่าซั่น
อืมแต่
มาขายเบิ่งก็เลยมีเงิน1,000นี่ค่ะ
โอ้ โอ้แต่เก่าแม่ป้อมฝันยามใดเป็นฝันอันใดเป็นอันนั้นเด้
นี่ล่ะอันฝันน่ะ
บ่เกี่ยวด้วยใครบอกกูก็ตีกัน
เห็นบ่งวดก่อนก็ฝันว่าศูนย์ก็ยังศูนย์
บอกไม่ลง
อันนี้สิบ่04ซะบ่น้อบาดเนาะ
นั่นล่ะ
ผู้เอามาให้กับผู้หญิงแหม
อืม เอาเพิ่นฝากมาให้ว่า
หนึ่ง
อ่าเพิ่นฝาก
ซั่น
140 104ไปซั่นติ
มาให้ อืม คันนั้น1,000ก็จักจั่งใดเนาะ
014บัดนี้
อืม
แม่ป้อมรอบนี้มั่นใจว่าสิถูกเลขบ่
ข้อยก็ว่าข้อยสิถูกอยู่เพราะว่ามันฝัน
คิดว่า
พระเจ้าว่าอันคนเอาซองมาให้มันก็ฝันดีตัวนั่นอั่งเปาเขาเจ้าว่า
เอาบ่ สรุปว่าเราคือได้อั่งเปาแล้ว
คือจังมันเลขมันสิเข้าบ่เลขที่ซื้อไว้นะเขาเจ้าว่าบ่แม่นเลขสิเข้ามันก็ดีตัวนางว่าซั่นบอกคนฟัง้
โอ
อันที่จัดไว้
อันนี้คือความฝัน
ตัวใด
เอ้าอันนั้น
ตัวนี้
4994นี่แหล้วโอ้
ตัวที่ให้นี่
ต่องวดเลยน่ะ
4884นี่
ตัวตองวดนี่
อืม
อืม
4884นี่แหล้ว
อันนี้ล่ะ
อันแม่เพิ่นอยากได้กองบุญนั่นเด้
อืมก็แม่นอยู่เพิ่นให้ตองวดนี่
ลางคนน่ะว่ามันเป็น
เออ
เอามาตั้งไว้เดี๋ยวก่อน
เลขเข้าแล้วบ่มันจังฝัน
เอ้าอันเว้าอยู่นี่ บ่เพิ่มบ่เกินตัวนี้ บ่เพิ่ม
คันอันนี้ก็สิมีแต่พันนั่นแหละเลขที่ฝันว่าแหละซ่องมาให้1,000
อืม
เออ โอ้ คันแม่นเพิ่มก็สิเป็นเพิ่ม410 4104ไปจั่งซี้บ่ฮึ
อืม
เพราะว่าผู้หญิงเอาซองมาให้เนาะ
อืม
เออนี่ล่ะผู้หญิงน่ะซองมาให้
เอาฟังเอาเด้อค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แต่ว่าแม่ครัวก็สิบ่เขียนลงให้ดอกเพราะว่า คือแม่นเลขเพิ่นสิเข้าบ่ฮึจั่งใด
เนาะ
เออ
บ้านเลขที่เขาแล้วนี่
เพราะว่า
เพราะว่า
มีคนเอาซองมาให้มันดีแล้วเด้เขาเจ้าว่าฝันน่ะนะ
ค่ะ เพราะว่าแม่เพิ่นอยากได้กองบุญ
คือเลขสิเข้าบ่ว่าซั่น
เอา FC คอมเมนต์มาอยู่ดิสาธุให้เลขแม่ป้อมเขาเด้อสิได้เฮ็ดบุญนำเพิ่น
อืม
อันหลายคนนี่คอมเมนต์มา
อืม
เพราะว่ากับแม่เพิ่นอยากได้กองบุญเนาะเฮาเว้าไปแม่นบ่ล่ะมาบอกเป็นตัวเลขเนาะค่ะว่า984948เนาะพี่น้องเนาะ
อืม เออ
เฮาลงคลิปไปล่ะ FC ตามบอกว่าสาธุให้เลขแม่ป้อมเขาเด้อจะได้เฮ็ดกองบุญให้แม่เพิ่นFC ก็เว้าอยู่เด้ FC ก็คอมเมนต์มาอยู่เด้ เอา
นี่ล่ะในตัวนี้ล่ะ8448นี่มั่นใจอยู่
อืมมั่นใจตัว 4884
อืม
อืม
เข้า ว่าเลขต้องเข้าต้อง
เข้าดิ
เพราะว่าลำบากเขาเจ้าก็84หลายกับ94
บ่แม่นเจ้าไปบอกไปเบิดบ้านล่ะบ่แม่ป้อมผู้ใด
แม่เขาเจ้าก็มาหา
อ๋อเขาเจ้ามาหา
เพราะว่า
ฝันแล้วบ่ว่านี่พูดลงไปบ้านใต้เจ้าก็ถาม
นั่นแล้วคันแม่ป้อมฝันตัวใดเป็นตัวนั้นเด้ เขาเจ้าว่าถือเบิดบ้านมาเป็นเดือนสองเดือนแล้วนี่คันแม่ป้อมฝันนี่
ก็เทียนอันนี้เนี่ยก็มาฝันว่าเขาเอาเงินซองอั่งเปามาให้นั่น
นั่นแล้ว
ไปเว้าสู่ไทบ้านฟังเขาเจ้าตีให้บ่ตัวนี้ตัวอั่งเปานี่
เอาเขาเจ้าก็ว่า10กับพันน่ะนะเลขมันต้องมีศูนย์บ่ 1,000
คันแม่นเพิ่มก็สิแม่นเพิ่มตัวนี้ความหมายเพิ่นว่านั่น
ถ้ามันเพิ่มจะเฮาบ่เขียนลงเนาะ
อืม
ให้ FC ฟังเอา
แต่ว่าลางคนก็ว่าโอ้ยมันฝันดีแล้วตัวน่ะเลขเข้าแล้วเขาว่ามัน
อืม
เนาะ
ได้ซองน่ะคนเอาเงินซองมาให้
อืม ถือว่า
นี่ล่ะฝันน่ะมันซำนี้ล่ะ
อืม
โอ้แสดงว่าแม่ป้อมเราอันมั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้วแต่ว่าเพิ่นมั่นใจ48ได้84เด้น่ะ
เออ
เฮาก็
เอากระซ้ำฝันดีตัว
กลับตัวนำ เออฝันดี
เพราะว่า
เฮากลับตัวนำ
แต่ว่าอันสามโตน่ะบอกคักๆตอนเลย
เนาะ
อืม
บ่มาย้ำมาหยังอีกบ่มาสู้อีกเลยแม่นบ่
เออมีแต่คนฝันว่าเอาซองมาให้เท่านั้นน่ะ
โอ้ ก็คันซั่นนั้น
อาๆกดติดตามให้
คันซั่นแม่เพิ่นสิอยากได้กองบุญแท้
อืม
กดติดตามให้พ่อใหญ่เพชรแหน่
<laughs>
อืม
อืมแสดงว่าแม่เพิ่นอยากได้กองบุญแล้วเพิ่นมีซองมาให้นี่
อาแม่น แม่นเพิ่นเอาซองมาให้แล้ว
อืม ซองขาวใส่
เออ
อืม
เอา
เงินเงินพันมาให้ว่าซั่นพันหนึ่ง
อืมแสดง
ครับ
พี่น้อง FC ก็สิได้เฮ็ดบุญนำเฮาตัวเนาะ
แม่นครับ
คันถูกเนาะ
คันออก 948
อืม
อืม
984นี่
สามโตโลด
เออสามตัวรถแม่เอ้ย
แต่
อืม
สุกใส่รถเด้อ
แต่ก็อย่าลืมตัด89กับ8นำแหน่เด้อ
เออก็ตัดแล้วล่ะ
อืม
เออ
เพราะว่าเลขฝันเนาะเลขฝัน
แม่น เออ โอ้แต่ว่าอย่าลืมหาเพิ่นว่าเพิ่นได้ซองอั่งเปาเด้อพี่น้อง FC แม่ครัวกับพ่อเพชรสิบ่เขียนให้เด้อเพราะว่า
อืม
เพิ่นฝันนี่เพิ่นฝันว่ามีคนเอาซองมาให้เป็นซองอั่งเปาในซองอั่งเปามีเงินอยู่1,000เด้อค่ะพี่น้อง มีเงินอยู่1,000ถ้าแม่นเพิ่นตีเพิ่นก็สิตี1001ล่ะกะ
อืมลูก
00 ถ้าเป็นสามตัวก็เป็น401104เด้อค่ะพี่น้องเอาบ่เป็นหยังความฝันมากะตีไปได้ทุกแนวเนาะค่ะ
อืม
เอาแม่นบ่แม่ป้อม
แม่น
อ่ะคันว่าได้ซองขาวนั่นก็ถือว่าโอเคแล้ว ถือว่าฝันดีเพราะว่าแม่ป้อมฝันยามใด คันเลาะบ้านนี่คนถือเบิดบ้านแล้วเด้
ถูกมาถูกมาหลายงวดพร้อม
แม่นบ่ ถือมาเป็นเดือนสองเดือนแล้วเพราะว่าแม่ครัวนำหามัวแต่พอสองงวดนี่เนาะ
นี่งวดที่สอง
แม่น
นี่งวดที่สอง
แม่นนี่
เอ้ยงวดที่สองงวดที่สาม
สอง งวดที่แรกก็เสีย09นั่นล่ะ
อืม
เขามาตามสองเที่ยแม่น
แม่นบ่
เพิ่นว่าเลขสิมีศูนย์นั่นน่ะ
เออแม่นอยู่
บ่ทันได้เห็นกันตั้งแต่กี้
เออแต่กี้บ่ทันเห็นกันแต่ว่าแม่ครัวได้ยินข่าว
บ่เห็นแล้วบ่รู้จัก
อืม
อยู่ว่าถูกเบิดบ้านแม่นผู้ใดผู้ใดถามหาชื่อ
นี่เด้ นี่ย่างมาเลยก็มาถามนี่โอ้ยกูเห็นมึงอยู่ในโทรศัพท์
อืม
รถน้ำแข็งก็มามื้อเช้าฝันแล้วบ่ฝันเลยว่าฝันแล้วเจ้าซื้อเอารถ49
เออ
48ตัวดอก
อื้อฮือ
89 9
อ่า
โอ้รถน้ำแข็งก็มาถาม
เออพูดทั้งคนพุ่น
ทั้งคนพุ่นน่ะ
เขาเจ้ามาส่งนะอันน้ำแข็ง
ชื่อเสียงแม่ป้อมนี่ดังโดนแล้ว แต่ว่าข่อยบ่ฮู้จักชื่อเพิ่น ข่อยเลยตามหาบ่ได้แหม
แต่เฮาบ่รู้เนาะ
ก็เลย
แต่เฮาบ่รู้
มาเจอมื้อเฮามา
ภาวนาให้มันเข้าละสามโตน
แม่นค่ะ
ครับ
เอาขอบคุณ ขอบ
ขอบคุณหลายๆ ครับผม
แม่ป้อม เอาขอให้โชคดีมีเงินเต็มกระเป๋าเด้อ มื้ออื่นผู้ใดก็ได้
เอา
ทั้งเอฟซีทั้งแม่ป้อมเด้อค่ะ
โชคๆ มันๆ สู่ผู้สู่คน
ค่ะ
อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้เพชรพารวย สวัสดีครับผม ว่างแล้วก็แม่ ว่างแล้วครับ
งวดนี้ละ
โอ้ เพิ่นว่าถืกรางวัลที่ 1 บัดนี้แล้วว่าท่าน
เจ้าเห็นอยู่บ้านน่ะ ข่อยไปซื้อตำบักหุ่ง คนถามยาวๆ อยู่นั่น นี่นะ นี่ล่ะเพิ่นมาถ่ายทำ
แม่น แม่น